ตั้งมือบวชคุณตัว
โอ้
เว้า
พระเพิ่นนะอุ้ยสีเหลืองนะเพิ่นคุยพระมันก็ใส่สีเหลืองแต่ไหนแต่ไรนั่นละแต่ว่าเจ้ามันเหลืองคักโพด
มันเหลืองแม่มึง
มันแดง มันแดงคักโพดซะนี่เลย
มันแดงตัวนี่ เอาแดงพิษแม่มึงทีเดียวเนี่ย
นั่น
มึงคือเว้าดูเท่เดียวเนี่ย
เอามันแดงข่อยว่ามันแดงซะนี่เลย
มึงเอ้ยกูที่ใช้สีดำขนาด
เอา
เอา
กูสร้างเว้ย
มืออื่นขึ้นจะใส่สีดำ
เอาคือว่าสิเผาแม่มึงขนาด คือยากคือซ่าแท้เว้าดูหลายตีนกูสิหยุมหน้าผากเอาจักบาทเนี่ยล่ะ
เอา
นี่มาพูดทุกคนเมาเหล้าซะดูว่ะ
เอา คือว่าลวงแถบาดเดียวบ่ฮอดพ่อฮอดแม่ได้บาดเดียว
โย่กูแห้งเมาเราฝรั่งดิเนี่ยมึงมากวนกูนะ
นั่น
เอามึงจากบาทเนี่ยล่ะ
<laughs> หน้าบ้านนอกซ้ำนี่กินเหล้าฝรั่งพุ่นอ่ะ
คนแล้ว
<laughs> ยี่ห้อหยังล่ะพี่
ห่วงเข้าบ้านเฮานี่ละ
อุ้ย
ห้อย ห้องเขาบ้านเฮาจังไดจังว่าเหล้าฝรั่ง
เอาฝรั่งซื้อให้กูกิน
โอ้
โอ
โอ้ย้
ย
ว่ากูจะภาษาคนหวยต่อยเอ้ย
โอ้
ง่าย
เว้ย
เอาเธอมันจะพิษกันมาคุยกันเรื่องงานฉันนี่
โอ้
เอา ไทยบ้านไหนล่ะนี่
เอามาจากโคราชจังวะ
โอ้
ถ้าไทยโคราชบ่มันถ้ามันเก้าหน่อยหรอก
ย เนี่ย ไทยโคราช
จ้า
โอ้ยแจ้งตัวแม่ผสมมาตะไก่จักแม่
ยัง
เอ้ยบ่เรียบร้อย
เอา
เฮ้ยสกปรกโสมม
เอา
อาบน้ำจักเทือบ่เลยนี่เฮ้ยหน้าดำปื้อปื้ออยู่
เอา โอ้ย
ผู้ให้กับผู้ให้นี่
เอาผู้ให้มันผิดแม่มึงนี่ที่นี่
โอ้ย เอาละเอาละโอ้ยเนาะ
เอาอีเปรตนี่เดี๋ยวกูเหยียบแป๊ะๆคือกล้วยทับนี่กูว่าเนี่ย กูมาติดต่องานเด้อกูไม่ได้มาหาเรื่องเด้อจะบอกให้เด้อ
เอาละเอาละ
โอ้เดี๋ยวก็เปรี้ยวจักบาทเดี๋ยวกูว่าเนี่ย
โอ้เจ้าเป็นบ้าหยังบาดเนี่ย
อ้าวอะไร
เจ้าให้หมอสิมาท่อให้ไหจังได้บาดเนี่ย
มีว่าแล้วเวลากูสูนมาเดี๋ยวจะมาอยู่ไกลกูก็แล้วกันน่ะหนีทำไมนี่กระไดนี่
โอ้ย มันก็เป็นลำย่ายดีล่ะย่ายสุดแดงนี่ล่ะ การเว้าการจาต้องระมัดระวังแน่เบิ่งคนเดี๋ยวเบิ่งให้มันคักแน่อย่าเบิ่งแต่เพียงภายนอก
เอาก็เบิ่งคักป่านนั่นตัวเนาะ
ยายนี่เรามาจากโคราช
นี่
เศรษฐีคนมีเงิน
เนี่ย
เออ
โอ้ย
ดูคนจะดูแต่เพียงภายนอกไหมเว้ยเจ้า
เราสิมาจ้างหมอลำเลี้ยงอีหลาน
เนี่ย โอ้ยหากินผีปอบ
น้องเอา
โอ้ยผีเป็ด
หาจะไหนมากินผีปอบ
กับของแมนล่ะแม่ แต่งตัวจังไหนก็เป็นตะเบิ้งตัวละเนาะ
นั่น
อันผู้ดีมีเงินเลยเฮ็ดจังไหนก็คือ สบายดีแก
จะเอา
อ้าวเดี๋ยวกูเหยียบคอเอาอีกไงนี่
มีอย่างอีก
มาเรียกเจ้เจ้ปานกูเป็นแท้
เอา
ว่ารุ่นนี่ไม่ใช่กันนะเว้ย
นี่หยังหันนะ
แม่จ้าง
โอ้ย
แม่จ้าง
เศร้าหากินแล้วบ่ซุมื้อนี่
ทุกวันนี่ก็ยังหาอยู่
เอา
พอได้เล่มนี่แหละพอได้ขามาขาผู้ เออเป็นยังไงเรียงอีรานน่ะมันวางเบิ่งไหมเว้ย
ว้ายว่างอยู่เอา วิเป็นผู้หญิงจังได
เป็นหยัง ไม่
จังไดจังสักงั้นจังสี
เอาอีปอบเนี่ยมันตาชอดแลนตายมันเทพอ่ะ
เอา
มึงไม่รู้จักนี่ทุกวันนี่เขาซักยันนะเขาซักเขาหิดกันเท่านั้นเด้อบ้านรุ่นหนุ่มสาวนั่น
อืม
สักเฮ็ดหยังล่ะ
กูนี่กูซักมีประโยชน์เว้ย
มีประโยชน์แนวไหน
เอาเขาบอกว่าซักยันแล้วมันแทงมีเข่ากูก็เลยซักไว้กันเขาแทงกู
โอ้ ซักกันแท่ง
เออ
สักกันแท้เป็นจังไหนสักแล้วเข่าบ่นี่
เอาจำลิฟเลย
โอ้ยกูว่าสีสักกูบ่สักดอกเว้ยกูว่าสีสักกูบ่สักดอก
อันว่าสิเรื่องอีหลานนี่ตั้งคณะดุลไป
ไม่ต้องความสารที่เสียงคุณแล้ว
เสียงอิสาน
ต้องความเสียงอิสานคุณละ
โอ้เบ้าจ่าชะชานดีเจ้าคือจะบืดการขึ้นงานเนาะ
งานบ่อึด
โอ้งานเจ้าภาพบ่
งานก่อสร้าง
ว่าย
เรื่องอีลานนี่ตั้งมาโดนแล้ว
โอ้ย โอ้
เออเรื่องราคานี่ว่ายังไงเว้ย
ราคานี่เป็นกันเอง
เอาถ้าพอใจก็ห้องมาเลย ราคาน่ะห้องเลยห้องเลย
สิจ้างอีหลีติ
เออ
เอาห้องกับห้องว้าย
เอาอีเปรตเว้ย
เจ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ห้องนะเจ้าเนี่ย
เอา ห้องหมายความมามาดคาราคาเงินเรื่องอีลานนี่จะเอาคืนละเท่าไหร่
โอ้ขึ้นละเท่าไหร่
เออ
เป็นกันเองมานาเรียกคือเสียงอิสานดอก
จะเอาเท่าไหร่
เอาจาก10 กว่านี่ละ
10 เท่าไรด้วย
10 กว่า
12
โอ้12 แสน
บ้านี่12 แสนมันล้านกว่าแล้วนั่น
โอ้12 หมื่น
ดูถูก
นั่น
เลี้ยงอีล้านเขาบอกดอก12 หมื่นน่ะ12 ร้อยนั่นน่ะ
จะเอา
ฮะ
12 ร้อย
12 ร้อยไม่จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วคุยถูกคอนั่นน่ะเท้าขอต่อจักหน่อยจะไป
โอ้ยอย่าว่าจังสันจังสี่หมอลำมันหลาย
ต่อ
เอาเถอะนะเอาจัก15ก็เอาเถอะเนาะ
คน
ฮะ
มันสิปั่นถือกันว่าล่ะเอาจังสี่ซะ
เอายังไง
เอาจัก10ซะ
จริงๆนี่นะ
จริงๆมา
มาจับมือยังไง โอเคตกลง8 กับ 8มา <laughs> อ่ะกูงงหรือมึงงง
โอ้
เป็นอะไรปิงเข่าคอดิ
ย ก็ปวดสมองน้ำมูเจ้าเว้ากัน
เขาจะมาปวดอะไรดูอ่ะ
ผู้ห้องห้อง12ผู้ต่อต่อ15บัตรได้บ่ได้800
เอาเว้ากันที่ในมือใดมืองานนะ
มืองานนี่จะเป็นมือบุญดอก
อ้าว
เอาบุญมือใดนี่
เอาบุญมือโฮมนั่นน่ะ
นั่นละห้อมมือใด
โฮมมือกินข้าวปุ้นนั่น
กินข้าวปุ้นมือใด
เอาละเอาละ
เอากินข้าวปุ้นมือฟังลำนั่น
ฟังลำมือใด
เอาละ
ฟังลำมือผ่าสวดมนต์นั่น
สวดมนต์มือใด
สวดมนต์มือแจกเขาหาแม่มึงนั่น พอหาที่แตกกูจ้างเลยด้วยนี่
ที่
อันยาย
จ้างละจี
อันเขาจ้างแล้วล่ะเขาจ้างแล้วจะกินหยังกับมือเด็กกันแล้วแต่ว่า อันบุญหยังแต่นี่ ถามมึง
บุญนี้หยังก่อบุญน่ะนะ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ทำบุญกุลโอ้แจกเขาหาผัว
ไม่ใช่
เอาทำบุญหาลูก
ก็ไม่ใช่อีก
หาไผคัน
หาหมา
ทำบุญหาหมา
โอ้
โอ้ยสากไปล่ำนึกคือได้ไปล่ำแจกเขาหาหมาจังสี่เนาะ
ยาย
จังสันละหอดมือห้อมสิไปดอกเด้อ
เฮ็ดสัญญาเลยสัญญา
เฮ็ดสัญญาบัดเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจะทำสัญญาเนี่ยขอดูตัวพระเอกก่อนมันหล่อแค่ไหนเสียงมันดีสำไหน
ไม่พระเอกนี่รุ่นบักนี่ละเนี่ย
รุ่นบักเนี่ยโอ้ยกันซ้ำนี่ข่อยว่าช่างเด้อ
ไม่ นี่ละมันดีอ่ะเดี๋ยวถามเบิ่งเด้อ หำน้อย
เอิ้นพระเอก
หำน้อย
มันหล่อไหมล่ะเว้ย
อุ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น
มันแต่งตัวไปน้อย
ต้องวัยรุ่นแต่วัยรุ่น
หำน้อยตายมันไปจังไหนน้อยนี่น้อย หำน้อย
มาออกมา
ไปจังไหนกัน
โอ้โหเห็นข้างหลังก็พอใจแล้ว
เจ้าบ่ต้องห่วงหรอกพระเอกหนุ่มยอดนิยม
อย่างนี้แม่เว้ย อ่ะ
เอา นำเขาแห่ดูกพอสู้เขาทาด
โอ้ย
พักเนาะนี่เนาะเท่นึงเท่เดียวหลักพอแล้วลำดีลำไร
เอาละเอาละ
จะมันสู้ย่านแต่กูดีเนาะ เอ๊ะ
เอานี่มันหมอลำเรื่องต่อก่อนหรือหมอลำหาเรื่องต่อก่อนเด่น ออกมาก็ที่ได้เรื่องเลยเด่น
ว่ามันเสิร์ชทิ้งโตไว้ จะไปลำดีลำไรป่านนั้น
เอาลำ
เอาลำลำ
ลำลำลำ
ลำก็สิลำดอก
ลำเนาะ ไม่อยากแก้นี่
ประมาทข้อ
เออ
เอา ไปใส่หมอแค้นบาน
ไม่ยังลำใช่ไหม
ลำยังไงบ่มีแค้น
เอามึงก็ลำขืนทำไม
ที่ลำจังไดลำแต่ฉี่ที่แค้นบ่มี
ลำใส่ดากกูนี่
เว่าง่ายเนาะ
ไม่
ไปใส่ละบาน ไปยัง เป่าแม่ บ่เป่า เครียด คักเนาะ ให้กันกินหลายกว่านี้ตัว
โอ้ย
เครียดก็สร้างได้ลูกกูก็มีอยู่
จะไปยังบาดนี่
เอื้อนลูก
ต้นไม้ยังลูก
เอาแค้นมาเป่าว่ากูล่ำเนี่ยละ
ผมมีลูกอยู่บ่อยู่นี่
มีเลยเว้ย ลูกเอ้ยเอาแนวมาให้พี่ดาล่ำดูลูก
เออ
มา
โอ้
เอามันเป็นไข่วัดนกพึ่งหายนี่นั่น
เอา โอ้ย โอ้ย ลูกเจ้าตี
ลูกกูนั่นละ
คอยเบิ่งแล้วมันบ่แม่นลูกเจ้า
เอาพ่อแม่นลูกกูที่แม่นลูกกูได้
อันลูกลิมิต
วาย
นั่น
นั่นโอ้ยมึงจะอ้าปากก็บอกปอมเอ้ยก็ว่าเป็นลูกนกขาบ
บ่เป็นลูกนกขาบ
ลูกยัง
ลูกนกกระบาจากเงี้ย
ลูกเจ้าอีหลีน่ะ น้องให้ถามเนี่ย
ถาม
อันพ่อกับลูกเดี๋ยวไผเกิดก้อนกัน
<laughs> มันละเกิดก่อนกู
นั่นกูว่าแล้ว
เกิดพิษมอง
อะไรนั่นก็พายอยู่นั่น
แค้นซักดนตรี
ดนตรีเอามันมีจังชิ้นหมดหรือยัง
อันเดียว
อันเดียวนี่ เอามันก็สม800อยู่ตรงนี้เนาะ
เบิ่งตะวันได้ต้องเบิ่งผลงานก่อน
อันเดียวนี่คุ้มไม่เบิดวงเลยยาย
อารำยังไง
เอาละเอาดีๆเข้า อ่ะเตรียมท่า เฮงเอ้ย
โอ้โห ว้าโถอีแม่เว้ยมาคือแท้ลูก
ปาด
ฮะ
คือแท้ว่าจะขนขึ้นเฉยๆแม่
สุดยอดเลย
บ่คือจังไหนยาย
ฮะ
อยู่บ้านเขาเอิ้นข่อยไว้พด
เอายายก็มีได้บอกคือไว้ผุดด้วยล่ะ
เอาคือไผซะนะ
คือลิง
นั่น เจ้ามาอย่างยาย
เอายายมาจ้างหมอลำเนาะ
มาจ้างหมอลำ
จ้าง
เมื่อคืนนี่ฝันบ่
อุ้ยฝันดีกิน
ฝันเห็นแห้งบ่
ฝันเห็นแห้ง วายกูจะตายจน
ตาย ตายตัวฝันเห็นแห้ง
ละ
กูแห้งงุนยิดอยู่เนี่ย
เอารำ
งุดยิดยังไงนี่
ผิดกันกับเมีย
<laughs> โอ้ย
อันบางทีก็จังได้ลงโลลงโหลดแม่บางทีบักบ่มีนิมิต
เอามายังบาดนี่
บักชีวิตเกินร้อย บอกไอ้เฮ็ดล่ำประเทศเพ่ง มามุมแค้นดอก
ไม่ยังบาดนี่
อาจารย์หมอแค้นครับ อย่าว่าท่านว่าที่เด้อดากระดาด้วยความหักดอกเด้อ ความจริงใจมีหลายอยู่ เงินยืมกินก๋วยเตี๋ยว20 บาทบ่เอาน้ำดอก แล้วกันไปเลยเด้อ เป่าให้รับจากแซบกับปากแกค้ำเนี่ยกูบา
อัน
อ้าว
วัดเป่าให้เราลำเนี่ย ไผเป็นหนี้ไผล่ะ
กูละเป็นหนีมัน
ไหว
นั่น
ขอบใจจะฟ้องที่นี่ละ
เอารำ